แรงจูงใจเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างไร การสร้างแรงจูงใจช่วยให้มุ่งมั่นต่อเป้าหมายเมื่อบุคคลมีแรงจูงใจในการทำงานหรือการเรียนรู้เขาจะมุ่งมั่นและมีความตั้งใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เช่นการตั้งเป้าหมายในเรื่องการเรียนเพื่อให้ได้เกรดดีหรือการตั้งเป้าหมายในงานเพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ ช่วยเพิ่มพลังในการเอาชนะอุปสรรคแรงจูงใจจะทำให้บุคคลมีพลังในการเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายในระหว่างการทำงานหรือการเรียนรู้เช่นการต้องแก้ไขปัญหาหรือการทำงานที่ยากลำบากโดยที่แรงจูงใจจะเป็นตัวผลักดันให้ผ่านไปได้ สร้างความสนุกและความพอใจในการทำงานหรือการเรียนรู้แรงจูงใจสามารถทำให้บุคคลมีความสนุกสนานและพอใจในการทำกิจกรรมการที่คนเราทำงานหรือเรียนรู้โดยไม่ได้รู้สึกถึงความเครียดหรือความเบื่อหน่ายจะทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มความพยายามและความทุ่มเทเมื่อบุคคลมีแรงจูงใจจะทำให้เขามีความตั้งใจในการทำงานหรือการเรียนรู้ให้ดีขึ้นโดยไม่ยอมแพ้หรือท้อถอยง่ายๆแม้จะต้องใช้เวลาหรือพลังงานมาก ตัวอย่างเช่นการเรียนรู้ภาษาใหม่หรือทักษะใหม่ๆหากมีแรงจูงใจสูงจะช่วยให้บุคคลพยายามฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ สร้างความรู้สึกของการสำเร็จแรงจูงใจสามารถทำให้บุคคลรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อบรรลุเป้าหมายซึ่งการได้รับความรู้สึกนี้จะเป็นการเสริมสร้างแรงจูงใจให้ยิ่งมีมากขึ้นในอนาคต การให้รางวัลหรือการยอมรับจากผู้อื่นสามารถเป็นแรงจูงใจภายนอกที่ช่วยเพิ่มความพยายามและผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น การใช้แรงจูงใจในการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนเช่นการให้คำแนะนำที่ดีการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานหรือครูสามารถช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจให้บุคคลสามารถทำงานหรือเรียนรู้ได้ดีขึ้น แรงจูงใจมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียนรู้เพราะมันทำให้บุคคลมีความตั้งใจมุ่งมั่นและพร้อมที่จะพยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นอกจากนี้ยังช่วยให้บุคคลรู้สึกสนุกกับกระบวนการและการเรียนรู้ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มีคุณภาพและความพึงพอใจมากยิ่งขึ้น